12 วิธีเลี้ยงลูกให้รวยและก็ประสบความสำเร็จแบบคนจีน สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคนจีนเขาไม่ได้เลี้ยงลูกแบบตามมีตามเกิด แต่เลี้ยงแบบมีเป้าหมาย มีแบบแผน มีวิธีคิดที่เฉียบคมราวกับกำลังสร้างธุรกิจระดับโลก ในสายตาของพ่อแม่ชาวจีน ลูกคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด และสิ่งที่พวกเขาทำมาตลอดหลายร้อยปีก็ได้สร้างเศรษฐีรุ่นใหม่แบบเงียบๆไปทั่วโลก วันนี้เมย์จะพาไปดู 12 วิธีในการเลี้ยงลูกให้รวยและประสบความสำเร็จแบบคนจีนกันนะคะ ข้อที่ 1 เลี้ยงลูกเหมือนเลี้ยงผู้นำ ไม่ใช่เลี้ยงให้สบาย พ่อแม่ชาวจีนไม่ได้เลี้ยงลูกให้สบายค่ะ แต่เลี้ยงให้รอดในโลกที่โหดร้าย และก็เปลี่ยนเร็วทุกวัน พวกเขาไม่ได้ปูพรมแดง ไม่คอยกันลมกันฝน แต่สอนให้ลูกเดินบนหิน เพื่อให้ขาแข็งแรง สอนให้ล้มเพื่อให้รู้จักลุก และก็สอนให้แก้ปัญหาเองตั้งแต่ยังแก้โจทย์คณิตไม่เป็น เพราะในสายตาของคนจีนนะคะ ลูกไม่ใช่แค่เด็กน้อยให้เอ็นดู แต่คือผู้นำในอนาคต และผู้นำก็ต้องไม่กลัวเจ็บ ไม่กลัวเหนื่อย และก็ไม่กลัวล้ม ยิ่งล้มเท่าไหร่ ยิ่งโตเร็วไวเท่านั้น คนจีนเขาเชื่อนะคะว่าต้นไม้ที่เติบโตในลมแรง จะฝังรากลึกกว่าไม้ที่เติบโตในเรือนกระจก และเด็กที่ผ่านการฝึกใจ ฝึกกล้ามเนื้อชีวิตมาตั้งแต่เล็ก ก็จะไม่หลงทางง่ายๆเวลาชีวิตพายุเข้ามา บางบ้านก็ให้ลูกขายของหน้าร้านตอนปิดเทอม บางบ้านก็ให้ลูกช่วยเก็บบัญชีทำความสะอาดล้างจาน ไม่ใช่เพราะว่าใจร้าย แต่เพราะว่าอยากจะให้ลูกแกร่งกว่าโชคชะตา นี่แหละค่ะรากฐานของเศรษฐีจีนหลายพันคนที่ไม่ได้โตจากการได้รับ แต่โตมาจากการถูกฝึกอย่างจริงจัง และนี่ก็คือความต่างที่คนทั้งโลกจะต้องเรียนรู้จากพวกเขา ถ้าคุณอยากจะเลี้ยงลูกให้สำเร็จ อย่าเลี้ยงให้เคยชินกับความสบาย แต่เลี้ยงให้รู้ว่าถ้าอยากได้อะไร ต้องลุกไปคว้ามาเอง เพราะโลกนี้นะคะ มันไม่ได้ให้ของขวัญกับคนที่เอาแต่นอนรอ แต่มันให้กับคนที่กล้าสู้ แม้จะยังไม่พร้อม และการเลี้ยงลูกให้เป็นนักสู้ก็คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พ่อแม่จะมอบให้ลูกได้ ข้อ 2 ปลูกฝังเป้าหมายตั้งแต่ยังเด็ก ในบ้านของคนจีนคำถามที่ลูกจะได้ยินตั้งแต่ยังพูดไม่ชัดก็คือ โตขึ้นอยากเป็นอะไร ซึ่งไม่ใช่คำถามเล่นๆค่ะ แต่มันคือการปลุกสติตั้งแต่ยังแบเบาะเพราะพ่อแม่ชาวจีนรู้ดีว่าเด็กที่โตแบบไร้เป้าหมาย สุดท้ายก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่เดินหลงอยู่ในชีวิตของตัวเอง บ้านคนจีนหลายบ้านก็ไม่ได้เลี้ยงลูกแบบค่อยคิดก็ได้ แต่จะฝังเป้าหมายไว้ตั้งแต่ยังจับดินสอไม่ถนัด เพราะเขาเชื่อนะคะว่า คนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเร็วกว่า มักจะประสบความสำเร็จก่อนคนอื่นเสมอนั่นเอง พ่อแม่บางคนถึงกับเปิดคลิป TED Talk ให้ลูกฟังตอนกินข้าว หรือว่าให้ดูเรื่องราวของคนสำเร็จแทนการ์ตูน ไม่ใช่เพราะว่าอยากจะเร่งรีบ แต่เพราะว่าไม่อยากให้ลูกโตมาแบบไม่มีเข็มทิศชีวิต ในปรัชญาคนจีนนะคะ เขาบอกว่าเป้าหมายคือเส้นด้ายแดงที่ผูกติดไว้ตั้งแต่เกิด เพื่อไม่ให้เดินหลงในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงลวง เพราะถ้าเกิดว่าลูกไม่มีเป้าหมาย คนอื่นก็จะเอาความฝันของเขามายัดใส่มือให้ และวันหนึ่ง ลูกอาจจะต้องตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นทั้งชีวิต พ่อแม่ชาวจีนจึงไม่รอให้ลูกโตแล้วค่อยเริ่มคิดค่ะ แต่เริ่มวางภาพอนาคตตั้งแต่ยังเด็ก ไม่ใช่เพื่อบังคับ แต่เพื่อให้รู้ว่า ชีวิตนี้ต้องไปให้ถึงที่ไหนสักแห่ง ไม่ใช่ปล่อยให้ไหลไปเรื่อย ถ้าวันนี้คุณยังไม่เคยถามลูกนะคะว่าอยากเป็นอะไร จงถามเดี๋ยวนี้เลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆเติมเชื้อไฟให้คำตอบนั้น เพราะเด็กที่โตมากับเป้าหมายก็จะไม่ง่ายต่อการหลงทาง จะไม่ยอมแพ้แค่เพราะว่าเหนื่อย และก็จะเดินต่อ แม้วันนี้จะยังไม่เห็นปลายทางก็ตาม ในโลกนี้นะคะ ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับการมีชีวิตแต่ไม่มีเป้าหมาย และการปลูกเป้าหมายให้ลูกตั้งแต่วันนี้ อาจจะเป็นของขวัญอันล้ำค่าที่เปลี่ยนอนาคตของเขาไปทั้งชีวิตก็ได้ ข้อ 3 มองการศึกษาเป็นการลงทุนไม่ใช่แค่ภาระ ในบ้านเราบางบ้านอาจจะมองการเรียนพิเศษเป็นค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเกิดมองในมุมมองของคนจีน มันคือต้นทุนที่ต้องกล้าลงทุน พ่อแม่ชาวจีนยอมอดกาแฟ ยอมอดเที่ยว อดซื้อของที่อยากได้ เพียงเพื่อให้ลูกได้เรียนกับครูที่ดีที่สุดในเมือง เพราะในหัวของเขาการศึกษาคือตั๋วใบเดียวที่จะพาครอบครัวหลุดพ้นจากความยากลำบาก บ้านชาวจีนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เพราะวันหยุดของลูกก็เท่ากับวันติวเข้ม ไม่ว่าจะเรียนเลขเรียนวิทย์ภาษาอังกฤษภาษาจีนหรือภาษาที่3 เรียนดนตรีศิลปะหรือคณิตอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรียนเสร็จก็สอบ สอบเสร็จก็ฝึกต่อ ไม่ใช่เพราะว่าอยากจะให้ลูกเก่งเกินใคร แต่เพราะเขารู้ว่าในโลกแห่งความจริง คนไม่เก่งจะไม่มีที่ยืน นี่ไม่ใช่แค่การทุ่มเท แต่มันคือกลยุทธ์ทางรอดของครอบครัวนะคะ เพราะถ้าลูกสอบไม่ติด แล้วใครจะหาเงินมาเลี้ยงที่บ้าน ถ้าลูกไม่ได้มีทักษะ แล้วใครจะต่อสู้ในสังคมที่โหดร้าย และถ้าลูกไม่ได้มีความสามารถ ความฝันของทางบ้านก็จะดับลง ในปรัชญาชาวจีนนะคะ เขาสอนไว้ว่า ความรู้ไม่ใช่สิ่งที่ฟุ่มเฟือย แต่มันคือทรัพย์สินที่ขโมยไม่ได้ เขาจึงลงทุนให้ลูกได้เรียนแม้ว่าในบัญชีจะติดลบก็ตาม เพราะเขารู้นะคะว่าแค่เรียนดีขึ้นนิดเดียว ชีวิตลูกอาจจะก้าวกระโดดข้ามรุ่นได้หลายระดับ พ่อแม่ชาวจีนไม่เคยมองว่าการเรียนเป็นภาระ แต่เชื่อว่ายิ่งลงแรงมากเท่าไหร่ ยิ่งได้ผลตอบแทนมากขึ้นเท่านั้น และสิ่งที่พวกเขาหวังไม่ใช่แค่ให้ลูกได้ปริญญา แต่ให้ได้อนาคตที่ดีกว่า ซึ่งไม่มีใครให้ได้นอกจากการศึกษา ถ้าคุณยังมองนะคะว่าการเรียนพิเศษคือเรื่องฟุ่มเฟือย บางทีคุณอาจจะยังไม่รู้ว่าโลกอนาคตกำลังโหดขึ้นทุกวัน และถ้าวันนี้ไม่กล้าลงทุนในสมองของลูก ในวันหนึ่งอาจจะต้องจ่ายแพงกว่านั้นในรูปแบบที่ไม่ทันตั้งตัวก็ได้ เพราะสำหรับชาวจีน ถ้าลูกเก่งเท่ากับครอบครัวรอด และถ้าคุณอยากจะให้ลูกมีชีวิตที่ดีกว่า อย่ามองการเรียนเป็นค่าใช้จ่าย แต่จงมองมันว่าเป็นบันไดที่หนีความยากลำบาก ที่คนทางบ้านจะต้องช่วยกันผลักดันขึ้นไป ข้อ 4 สอนให้รู้จักอดเปรี้ยวไว้กินหวาน ในบ้านคนจีนนะคะ เขาไม่ได้สอนลูกให้หาเงินเก่งอย่างเดียว แต่สอนให้เก็บเงินเก่งตั้งแต่ยังหยอดกระปุกไม่ถึง10เหรียญ เพราะเขารู้ว่าความรวยที่แท้จริงไม่ได้วัดว่าหาได้เท่าไหร่ แต่วัดว่าเก็บได้แค่ไหน เด็กชาวจีนถูกฝึกให้รู้จักคำว่าอด ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าของเล่นราคาเท่าไหร่ พ่อแม่บางคนให้ค่าขนมวันละไม่กี่หยวน แต่บอกว่าเก็บไว้ก่อน พอรวมกันหลายๆวัน ลูกก็จะได้ของที่ดีกว่า นั่นไม่ใช่การขี้เหนียวค่ะ แต่มันคือการปลูกวินัยในระยะยาว ที่จะทำให้ลูกโตขึ้นมา ก็ไม่ใช้เงินตามอารมณ์ แต่ใช้เงินอย่างมีเป้าหมาย เพราะในวัฒนธรรมจีนนะคะ การอดเปรี้ยวไว้กินหวานไม่ใช่แค่สุภาษิต แต่มันคือปรัชญาชีวิตที่ส่งต่อมาหลายชั่วรุ่น คนจีนรู้ดีว่าคนที่อดใจรอได้ คือคนที่ชนะได้ในเกมระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเกมการเงินหรือว่าเกมชีวิตก็ตาม ในวันที่คนอื่นรีบใช้ รีบสนุก รีบอวด แต่เด็กชาวจีนถูกสอนให้ช้าอย่างมีชั้นเชิง อดเที่ยววันนี้เพื่ออิสรภาพในอนาคต ไม่ซื้อของหรูในวันนี้เพราะว่ากำลังเก็บทุนเพื่อสร้างอนาคตที่ยิ่งใหญ่มากกว่า นี่แหละค่ะ คือหนึ่งในเหตุผลที่ว่าทำไมครอบครัวชาวจีนที่เริ่มจากศูนย์ กลับกลายเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โตภายในไม่กี่สิบปี เพราะพวกเขาไม่ได้มองแค่ความสุขในตอนนี้ แต่คิดถึงรากฐานของลูกหลานรุ่นต่อไป ถ้าคุณอยากจะรวยเหมือนคนจีนนะคะ อย่าเพิ่งถามว่าหาเงินยังไง ให้เริ่มถามก่อนว่า คุณมีวินัยพอที่จะเก็บมันไว้ได้ไหม เพราะนิสัยการเก็บก่อนใช้อาจจะดูเล็กน้อย แต่เปลี่ยนชีวิตได้ทั้งตระกูล และวินัยการเงินแบบนี้ล่ะค่ะที่สร้างเศรษฐีเงียบๆมาแล้วนับไม่ถ้วนบนโลกใบนี้ ข้อ 5 ไม่สอนให้ลูกเป็นคนดี แต่สอนให้เป็นคนเก่งด้วย ในบ้านคนจีนนะคะคำว่าเป็นคนดีมันไม่เพียงพอ เพราะพ่อแม่ชาวจีนรู้ว่า โลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับแค่ความตั้งใจดี แต่จะมอบโอกาสให้กับคนดีที่มีฝีมือ และนี่คือความจริงที่เจ็บ แต่จะต้องยอมรับนะคะ บางคนบอกว่าแค่เป็นคนดีก็พอ แต่นั่นอาจจะทำให้ลูกของคุณ กลายเป็นคนดีที่ไม่มีที่ยืน เพราะโลกแห่งความเป็นจริงไม่ได้เลือกคนด้วยใจ แต่เลือกด้วยคุณค่าที่เขาสร้างได้ พ่อแม่ชาวจีนไม่โอไม่พูดหวานไม่หลอกให้ลูกเชื่อว่าแค่ทำตัวดี เดี๋ยววันหนึ่งคนก็จะเห็นค่าเอง เพราะเขารู้ดีนะคะว่าคนที่ไม่มีผลงาน ต่อให้ดีแค่ไหนก็อาจจะถูกมองข้ามได้ เขาจึงสอนลูกให้เก่งพอที่จะมีตัวตน และก็ดีพอที่จะไม่เหยียบใครขึ้นไป นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมบ้านคนจีนถึงติวเข้ม สอนกันหนักและก็ตั้งมาตรฐานสูง ไม่ใช่เพราะว่าคาดหวังมากเกินไป แต่เพราะว่าพวกเขาไม่อยากให้ลูกพ่ายแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เขาสอนลูกให้เป็นทั้งคนมีคุณธรรมและก็คนมีคุณค่า เพราะโลกวันนี้ไม่ได้ถามว่านิสัยดีไหม แต่มันถามว่าคุณทำอะไรได้บ้าง ในปรัชญาชาวจีนนะคะ ความดีคือราก แต่ฝีมือคือผลไม้ที่ทำให้คนหันมามอง ไม่มีใครอยากกินต้นไม้นะคะ ทุกคนอยากจะกินผลกันทั้งนั้น และนั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไม การเลี้ยงลูกให้ดีอย่างเดียว มันไม่พอ ถ้าวันนี้คุณเลี้ยงลูกแบบไม่เป็นไร แค่เป็นคนดีก็พอ ขอโทษนะคะ แต่วันหนึ่งคุณอาจจะต้องทนดูเขาถูกผลักออกจากเกมชีวิต ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่ดี แต่เพราะว่าเขาไม่มีอะไรให้โลกได้เห็นนะคะ จงเลี้ยงลูกให้เก่งพอที่จะสร้างผลงาน และเลี้ยงให้ดีพอที่จะไม่ทำร้ายใคร เพราะนั่นแหละคือสูตรสำเร็จที่เปลี่ยนจากเด็กธรรมดาให้กลายเป็นคนที่มีอนาคต และนั่นแหละค่ะคือเหตุผลที่คนจีนเขาไม่ยอมเลี้ยงลูกแบบครึ่งๆกลางๆ ข้อ 6 ฝึกให้ล้มตั้งแต่ยังเล็ก เพื่อให้แกร่งตั้งแต่ยังเด็ก ในบ้านชาวจีนไม่กลัวว่าลูกจะล้มค่ะ แต่กลัวว่าลูกจะไม่กล้าล้มจนไม่กล้าทำอะไรเลยในชีวิต เพราะพ่อแม่ชาวจีนเขารู้ดีนะคะว่า โลกใบนี้ไม่มีใครกันล้มให้ลูกได้ตลอดชีวิต มีแต่ลูกเท่านั้นที่จะต้องลุกขึ้นมาเอง แม้ว่าจะไม่มีมือไหนยื่นเข้ามาช่วย เด็กชาวจีนหลายคนไม่ได้เติบโตมาในบ้านที่สบาย แต่โตมาในบ้านที่สอนว่าความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือครู พวกเขาถูกฝึกให้ลอง ถูกฝึกให้พลาด เพื่อให้รู้ว่าเวลาล้มแล้วเจ็บ มันเจ็บยังไง และเวลาลุกขึ้นเอง มันภูมิใจขนาดไหน พ่อแม่ชาวจีนไม่ได้ปกป้องลูกจากทุกเรื่อง เพราะเขารู้นะคะว่าถ้าปิดกั้นทุกอุปสรรค วันหนึ่งลูกก็จะอ่อนแอเกินไปสำหรับโลกที่โหดร้ายกว่านี้ โลกที่ไม่มีใครคอยปรับอารมณ์ให้ ไม่มีใครคอยยกมือไหว้ขอโทษเวลาล้ม และก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นในวันที่คุณต้องตัดสินใจคนเดียว ปรัชญาชาวจีนสอนไว้ว่าอย่าปลูกต้นไม้ในเรือนกระจก ถ้าคุณหวังจะให้มันโตกลางพายุ การเลี้ยงลูกให้ไม่เคยล้มก็คือการผลักเขาไปสู่ความล้มเหลวในอนาคต แต่การฝึกให้ล้มแล้วก็ลุกให้เป็น คือการเตรียมอาวุธให้เขาพร้อมก่อนที่โลกจะเริ่มยิงกระสุนใส่ เด็กชาวจีนถูกสอนให้เผชิญหน้า ไม่หลบ ไม่อ้อน ไม่อ้าง พวกเขาถูกสอนนะคะว่าไม่ต้องโทษใคร เพราะว่าสุดท้าย ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณก็ต้องลุกเอง เดินเอง และก็สร้างทางเอง ถ้าคุณอยากจะให้ลูกสำเร็จ อย่ากลัวความเจ็บปวดค่ะ เพราะว่าเด็กที่ล้มตั้งแต่เด็กจะมีภูมิต้านทานต่อความล้มเหลว และเด็กที่ฝึกเดินด้วยตัวเองก็จะไม่หวังพึ่งใครเมื่อเขาเติบโต เพราะในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่มีใครอุ้มคุณไปได้ตลอดชีวิตหรอกนะคะ แต่มีเพียงคนที่เคยล้มแล้วก็ลุกเท่านั้นที่รู้ว่าตัวเองแข็งแกร่งมากแค่ไหน และก็พร้อมที่จะไปได้ไกลแค่ไหน ข้อ 7 สอนให้รู้จักความยากลำบากตั้งแต่ยังไม่ลำบาก ในบ้านของคนจีน เขาไม่รอให้ชีวิตพังแล้วค่อยฝึกให้ลุกนะคะ แต่เขาสอนลูกให้รู้จักความยากลำบากตั้งแต่วันที่ยังมีข้าวกินครบ3มื้อ เพราะเขารู้นะคะว่าคนที่เคยผ่านมือด้านๆจากการขายของ เคยเหนื่อยจากการเก็บผักหน้าร้าน เคยโดนแดดเผาจากการช่วยพ่อแม่ คือคนที่จะโตขึ้นมาแล้วไม่ดูถูกเงิน และไม่กลัวความเหนื่อย เด็กจีนหลายคนไม่ได้มีชีวิตสบาย แม้ว่าบ้านจะมีเงิน เพราะว่าพ่อแม่ชาวจีนไม่ได้ใช้เงินซื้อลูกให้เป็นเจ้านายชีวิต แต่ใช้โอกาสทุกอย่างฝึกให้ลูกรู้ว่าเงินไม่ใช่ของแจกฟรี และชีวิตก็ไม่ใช่ของเล่น บางบ้านให้ลูกช่วยคิดราคาของ ช่วยทอนเงิน ช่วยจัดของขาย เพื่อปลูกฝังความเข้าใจที่คนจำนวนมากไม่เคยได้รับ ก็คือว่าทุกบาททุกสตางค์มันต้องแลกมาด้วยเหงื่อ มันต้องแลกมาด้วยความอดทนและก็น้ำตา และถ้าไม่รู้จักคุณค่าของเงินตั้งแต่วันนี้ ลูกก็อาจจะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยกับทุกอย่าง ยกเว้นเป้าหมาย ในปรัชญาชาวจีนนะคะ เขาเชื่อว่าความลำบากที่คุณรู้จักตั้งแต่ตอนเด็ก คือเกราะป้องกันชีวิตตอนเติบโต เด็กที่เคยเหนื่อยก็ไม่กลัวงานหนัก เด็กที่เคยอดก็จะรู้จักเก็บ เด็กที่เคยลงมือก็จะไม่รอใครมาเปลี่ยนชีวิตให้ เพราะความจริงก็คือว่าไม่มีอะไรอันตรายไปกว่า เด็กที่โตมาแบบไม่เคยลำบากเลยค่ะ เพราะว่าวันหนึ่งโลกจะตบหน้าเขาด้วยความจริง และถ้าเขาไม่เคยมีภูมิต้านทาน เขาก็จะล้มทางชีวิต ถ้าคุณอยากจะเลี้ยงลูกให้สำเร็จ อย่ากลัวที่จะให้เขาเหนื่อยบ้าง เพราะเหงื่อของวันนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นภูมิคุ้มกันชีวิตในวันข้างหน้า และคนที่รู้จักคุณค่าของทุกบาทตั้งแต่ยังไม่ลำบาก ก็คือคนที่จะไม่ยอมปล่อยให้ชีวิตกลับไปลำบากอีกเด็ดขาดค่ะ ข้อ 8 ไม่พูดพร่ำแต่เน้นผลลัพธ์ ในบ้านของคนจีนนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยพูดหวานๆกัน ไม่มีคำว่าเก่งที่สุดเลยลูก หรือว่าไม่เป็นไรหรอก ล้มก็ลุกใหม่นะลูก แบบที่เราคุ้นเคยกัน บางคนอาจจะมองว่าพวกเขาเย็นชา แต่จริงๆแล้วเบื้องหลังความเงียบ คือน้ำหนักของความรักที่หนักแน่นกว่าเสียงพูด พ่อแม่ชาวจีนหลายคนไม่ได้เก่งเรื่องการพูด แต่เก่งเรื่องการสร้างทาง พวกเขาอาจจะไม่ได้กอดลูกทุกวัน แต่ทำงานหนักทุกคืนเพื่อส่งลูกให้เรียนดีที่สุด อาจจะไม่ได้บอกว่ารักบ่อยๆ แต่พร้อมจะกัดฟันทนหนี้ก้อนโต เพื่อให้ลูกได้ไปไกลกว่าตัวเอง เพราะในสายตาของคนจีนนะคะ ความรักที่แท้จริงไม่ใช่คำพูดหวานๆ แต่มันคือการผลักดันให้ลูกไปให้ถึงจุดสูงสุดให้ได้ เขาไม่ได้เลี้ยงลูกให้รู้สึกดี แต่เลี้ยงให้ดีจริง ไม่ได้โอให้หยุดร้อง แต่ฝึกให้กลืนความอ่อนแอแล้วก็ลุกขึ้นสู้ ในปรัชญาชาวจีนนะคะ เขาบอกว่าไม่ต้องขอบคุณพ่อแม่ แค่สำเร็จก็พอแล้ว เพราะการที่ลูกยืนได้ด้วยขาของตัวเองก็คือรางวัลเดียวที่พ่อแม่ต้องการ เพราะพวกเขารู้ว่าโลกภายนอกไม่ได้อ่อนโยน ถ้าพ่อแม่ยังนุ่มเกินไป ลูกก็จะอ่อนเกินไปสำหรับโลกใบนี้ บ้านชาวจีนจำนวนมากจึงเลือกที่จะเข้มกับลูก ไม่ใช่เพราะว่าใจร้าย แต่เพราะรู้ว่าโลกจะโหดกว่านี้อีกหลายเท่า และการฝึกให้ลูกรับแรงกระแทกตั้งแต่ในบ้าน ยังดีกว่าปล่อยให้โลกสอนด้วยวิธีที่เจ็บยิ่งกว่า ถ้าคุณอยากจะเลี้ยงลูกให้รอดในโลกแห่งความจริงนะคะ ก็อย่าเอาแต่โอ๋ด้วยอ้อมกอด ให้เขาเจอลมแรงบ้าง เพราะทุกคนที่ถูกผลักจากด้านหลังด้วยความหวังดี มักจะไปไกลกว่าคนที่ถูกอุ้มไว้ทั้งชีวิต ข้อ 9 สอนให้ลูกกล้าแข่งขัน แต่ไม่กลัวแพ้ พ่อแม่ชาวจีนนะคะ ไม่ได้สอนให้ลูกหลบการแข่งขัน แต่สอนให้ลงสนามตั้งแต่ยังไม่รู้ว่ารางวัลคืออะไร เพราะเขารู้ว่าโลกนี้ไม่ได้ให้ที่ยืนกับคนที่อยากอยู่เฉยๆ แต่มอบทุกอย่างให้กับคนที่กล้าลงมือสู้ แม้จะรู้ว่าอาจจะแพ้ เด็กชาวจีนไม่ได้โตมากับคำว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ได้ใหม่ แต่โตมากับคำว่า คราวหน้าจะต้องเตรียมตัวให้ดีกว่าเดิม พวกเขาถูกฝึกให้สอบแข่งขัน ให้รู้จักการถกเถียง และก็วัดผล เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเพื่อนไม่ใช่เพื่อกดดัน แต่เพื่อฝึกใจให้รับมือกับความจริงในโลกที่ไม่เคยยุติธรรม เพราะในสายตาของคนจีนนะคะ การเปรียบเทียบไม่ใช่การทำร้ายจิตใจ แต่มันคือกระจกที่ทำให้เห็นจุดอ่อนของตัวเองชัดยิ่งขึ้น และถ้ารู้จักใช้ความพ่ายแพ้ให้เป็นครู ลูกก็จะไม่กลัวแม้ว่าจะต้องเริ่มใหม่เป็น10ครั้ง พ่อแม่ชาวจีนจึงไม่ปิดกั้นการแข่งขัน ไม่ห้ามความกดดัน ไม่หลอกลูกว่าเก่งที่สุดแล้วลูก เพราะพวกเขารู้นะคะว่าถ้าชีวิตจริงไม่สอนให้กล้า ลูกก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่เลือกยอมแพ้ก่อนที่จะเริ่ม และก็ไม่มีอะไรน่าเศร้าไปกว่าการมีศักยภาพ แต่ไม่กล้าใช้มันเลย ในปรัชญาจีนนะคะ เขาบอกว่าการแข่งขันไม่ใช่สงคราม แต่มันคือเวทีฝึกจิตใจ คนที่แพ้แล้วลุกไวคือต้นทุนของผู้ชนะในระยะยาว และคนที่ไม่กลัวแพ้ก็จะไม่มีวันหมดหวังในตัวเอง ถ้าวันนี้คุณอยากจะเลี้ยงลูกให้ยืนได้ในโลกที่โหดร้าย อย่าสอนให้แค่กลัวผิดพลาด แต่จงสอนให้กล้าเริ่มใหม่เร็วๆเวลาที่แพ้ เพราะในเกมชีวิตนะคะ คนที่กล้ากลับมาเสมอมักจะเป็นคนที่ชนะในที่สุด ข้อ 10 ให้ความสำเร็จของลูกเป็นหน้าที่ ไม่ใช่ความบังเอิญ ในบ้านของชาวจีนนะคะ เขาไม่เคยสอนลูกให้รอโชคชะตา เพราะพ่อแม่ชาวจีนรู้ดีว่า โลกนี้ไม่มีใครโชคดีได้ตลอดชีวิต ความสำเร็จที่แท้จริงไม่เคยมาเพราะว่าฟ้าประทาน แต่มาเพราะว่าการลงมือทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นก็ตาม ในบ้านของชาวจีนจำนวนมาก วางกรอบในใจลูกไว้ชัดเจนว่า หน้าที่ของลูกคือการสร้างตัวให้ได้ ไม่ใช่หวังให้ใครมาเปลี่ยนชีวิตให้ ลูกจะต้องเรียนรู้ตั้งแต่ยังเด็กว่า ความพยายามไม่ใช่ตัวเลือก แต่มันคือหน้าที่ วินัยไม่ใช่เรื่องดี แต่มันคือสิ่งที่จำเป็น และผลลัพธ์ของชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับฟ้า แต่มาจากการลงมือทำทุกวัน เด็กชาวจีนไม่ได้ถูกให้ขอพรเพียงอย่างเดียว แต่ถูกฝึกให้ลงมือก่อน แล้วค่อยขอบคุณเมื่อสำเร็จ ในสายตาของคนจีนนะคะคำว่าโชคดี คือของขวัญที่คนลงมือเท่านั้นที่จะได้ แต่คนที่ไม่ทำอะไรเลย ก็ไม่มีทางได้มัน แม้ว่าจะอธิษฐานเป็นพันครั้งก็ตาม ในปรัชญาชาวจีนนะคะ เขาบอกว่าชีวิตที่ดีจะต้องสร้าง ไม่ใช่รอ พวกเขาไม่ได้หวังว่าฟ้าประทาน ไม่ฝากความหวังไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ฝากไว้กับวินัยของลูกๆที่จะต้องปลุกขึ้นมาในตอนตีห้า ฝากไว้กับการฝึกฝนที่ทำซ้ำจนกลายเป็นมืออาชีพ และก็ฝากไว้กับความรับผิดชอบที่สอนให้ลูกยอมเหนื่อยวันนี้ เพื่อที่จะไม่ลำบากทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะให้ลูกสำเร็จแบบคนจีน เลิกใช้คำว่าหวังว่าเขาจะโชคดีได้แล้วนะคะ แล้วเริ่มปลูกฝังให้ลูกรู้ว่า ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องฟลุก แต่มันคือหน้าที่ที่ต้องทำให้ได้ อย่ารอปาฏิหาริย์ค่ะ เพราะบ้านคนจีนไม่ได้รอฟ้าเปิด แต่เขาสร้างทางขึ้นมาด้วยมือเปล่า และนั่นแหละค่ะ คือเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงไปได้ไกลขนาดนี้ ข้อ 11 ปลูกฝังความรับผิดชอบต่อครอบครัว ในบ้านของชาวจีนนะคะ ลูกไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่มีชีวิตของตัวเอง แต่เกิดมาเพื่อพาอีกหลายชีวิตในบ้านรอดไปด้วยกัน นี่แหละค่ะคือเหตุผลที่ว่าทำไมเด็กชาวจีนถึงโตไว พูดจริงทำจริง แล้วก็มีเป้าหมายชัดเจนตั้งแต่ยังไม่จบประถม พ่อแม่ชาวจีนสอนลูกตั้งแต่เด็กนะคะว่า วันนี้เราลำบาก แต่ถ้าเกิดลูกสำเร็จ ครอบครัวของเราก็จะเปลี่ยนไปทั้งสายเลือด เขาไม่ได้ใช้คำว่ากดดัน แต่เรียกมันว่าหน้าที่ เพราะลูกไม่ได้แบกแค่เป้ แต่แบกความหวังของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย และก็อนาคตของทั้งตระกูล หลายบ้านให้ลูกเห็นตั้งแต่เล็กว่าเงินมันหายากแค่ไหน ให้ช่วยขายของนอกเวลาเรียน ช่วยคิดค่าใช้จ่าย ช่วยแบกของขึ้นรถ ไม่ใช่เพราะว่าใจร้ายนะคะ แต่เพื่อให้รู้ว่าเมื่อโตขึ้นไม่มีใครรอดคนเดียวได้ ในวัฒนธรรมจีนนะคะ ความกตัญญูไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือแรงผลักมหาศาลที่ทำให้เด็กคนหนึ่งลุกขึ้นมาตั้งเป้าว่าจะมีรายได้หลักแสนหลักล้าน เพียงเพราะว่าวันหนึ่งอยากจะให้แม่ไม่ต้องยืนขายของอีกต่อไป ในปรัชญาชาวจีนได้บอกเอาไว้ว่า ผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบตั้งแต่เด็กมักจะมีชีวิตที่มั่นคงกว่าใคร เพราะเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่มีคนเบื้องหลังที่เขารู้ว่าจะยิ้มได้ก็ต่อเมื่อเขาสำเร็จเท่านั้น หากวันนี้คุณอยากจะเลี้ยงลูกให้สำเร็จแบบคนจีนนะคะ จงปลูกฝังให้เขารู้ว่าชีวิตไม่ใช่เรื่องของฉันคนเดียว แต่มันคือเรื่องของเราทั้งบ้านที่จะรอดไปด้วยกัน และถ้าเขารับผิดชอบเรื่องนี้ได้ตั้งแต่ยังเล็ก โลกทั้งใบก็จะไม่มีอะไรที่หนักเกินไปสำหรับเขาอีกค่ะ ข้อ 12 ไม่ใช่คำว่าพอแค่นี้ในพจนานุกรม ในบ้านของคนจีนไม่มีคำว่าพอแค่นี้อยู่ในพจนานุกรมของเขา เพราะในสายตาของพ่อแม่ชาวจีน ชีวิตคือเส้นทางของการเติบโตไม่ใช่จุดหยุดพัก วันนี้ลูกเรียนจบแล้วก็เยี่ยม แล้วจะเรียนรู้อะไรต่อ วันนี้กิจการได้กำไร ดีแล้ว แล้วจะขยายตลาดยังไงต่อ เพราะสำหรับพวกเขาความสำเร็จคือจุดเริ่มต้นไม่ใช่จุดสิ้นสุด พ่อแม่ชาวจีนไม่เคยคิดแค่สำเร็จในรุ่นตัวเอง แต่คิดลึกไปถึงรุ่นหลานรุ่นเหลน ว่าจะวางรากฐานยังไงให้คนรุ่นต่อไป ไม่ต้องเริ่มใหม่จากศูนย์ แล้วก็จะสอนลูกยังไงให้รักษาสิ่งที่สร้างไว้ แล้วก็ต่อยอดไปได้อีกให้ไกลกว่าเดิม ในวัฒนธรรมจีนนะคะ เขาเชื่อว่าคนที่หยุดโตคือคนที่กำลังถูกแซง ต่อให้วันนี้คุณเป็นเจ้าของร้านทอง เป็นนักธุรกิจร้อยล้าน แต่ถ้าคุณหยุดพัฒนา วันหนึ่งก็อาจจะถูกคนรุ่นใหม่ที่ไม่เคยหยุดเรียนรู้แซงไปแบบไม่มีทางไล่ทันได้ เด็กชาวจีนจึงถูกสอนว่า อย่าหยุดที่คำว่าพอแล้ว อย่าหยุดแค่เพราะว่าดีกว่าคนรอบข้าง แต่ต้องถามตัวเองเสมอนะคะว่าดีกว่าตัวเองเมื่อวานหรือยัง เพราะโลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่เคยเก่ง แต่จะมอบตำแหน่งให้กับคนที่ยังเก่งอยู่ทุกวัน และนี่แหละค่ะคือเหตุผลที่ว่าทำไมคนจีนรุ่นต่อรุ่น ถึงมีมรดกเหลือให้ลูกหลาน เพราะพวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบหยุดเมื่อพอใจ แต่ใช้ชีวิตแบบพัฒนาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไม่มีอะไรให้หยิบเพิ่มได้แล้วจริงๆ ถ้าคุณอยากจะสำเร็จแบบคนจีนนะคะ อย่าถามแค่ว่าเมื่อไหร่จะพอ แต่ให้ถามว่าวันนี้ฉันจะต่อยอดจากความสำเร็จเมื่อวานได้แค่ไหน เพราะคำว่าพอแค่นี้มันคือกับดักที่ทำให้คนมากมาย หยุดเดินทั้งๆที่ยังไปได้ไกลอีก ทั้งหมดนี้อาจจะฟังดูเข้มงวดเกินไป แต่ผลลัพธ์ของมันก็คือคนจีนที่เขาสามารถสร้างธุรกิจหมื่นล้านทั่วโลก คือร้านค้าเล็กๆที่กลายเป็นอาณาจักร คือแรงผลักดันที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ไม่ใช่แค่ฝันลมๆแล้งๆ ถ้าวันนี้คุณอยากจะเลี้ยงลูกให้รวยให้สำเร็จให้ยิ่งใหญ่ จงอย่ากลัวว่าลูกจะเหนื่อย แต่จงกลัวว่าลูกจะไม่รู้จักคำว่าอดทน อย่ากลัวว่าลูกจะโดนกดดัน แต่จงกลัวว่าลูกจะโตมาแบบไร้จุดหมาย จำไว้นะคะว่าโลกนี้ไม่เคยปราณีใคร แต่คนที่พร้อมจะเดินไปได้ไกลเสมอ และถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเลี้ยงลูกให้มีอนาคตแบบคนจีน ก็จงเริ่มจากสร้างรากที่แข็งแรงตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะนะ